สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เกมนะครับ Call of Duty นะครับ Black Ops นะครับ Cold War นะครับใน Season 4 นี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายนะครับวิธีการปลดล็อก skin นะครับของตัวละครที่ชื่อว่า Jackal นะครับแต่จะเป็น Ultra Skin แบบนี้นะครับจะเป็นสีแมลงทับอร่ามอย่างนี้นะครับ วิธีการปลดล็อกนะครับเบื้องต้นเลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีอันดับแรกคือนี่นะครับ Battle Pass นะครับ Season 4 นะครับคุณจะจำเป็นจะต้องปลดล็อกให้ได้เลเวล100นี่นะฮะเพื่อที่จะได้ Ultra Skin ที่เป็น basic แบบนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นสีแมลงทับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมี skin สีอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันทีละขั้นตอนนะครับ ว่าทำยังไงกันบ้าง เอาละครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมาดูในส่วนของตัวละครกันก่อนนะครับJackal นี่จะอยู่ในส่วนของ Warsaw Pact นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาอธิบายเรื่องของ skin กันนะครับ skin ของ Jackal จริงๆแล้วมีหลายแบบมากเลยนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยที่เราจะมาคุยกันนะครับ จะเป็น skin ในส่วนของ Ultra Skin ซึ่งมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน นะครับ ซึ่งสี original มันก็จะเป็นสีแมลงทับอร่ามแบบนี้นะครับ จริงๆมันก็สวยนะครับ แล้วก็จะมีอีก 2 สีด้วยกันนะครับ คือ Manta Ray กับ Copperite นะครับ Manta Ray มันก็จะเป็นสีออก Blue Ocean นะครับ ส่วน Copperite เนี่ยมันก็จะออกแบบสีทองทองอร่ามนะครับ เป็น Season 4 Battle Pass Mission Jackal นะครับ ตรง Red Notice มีทั้งหมด 4 Objective ด้วยกันนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับให้ get 5 kill with aerial score streak นะครับ หรือว่า kill streak นะครับ ได้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ reward นะครับที่เราจะได้นะครับก็คือ calling card ตัวนี้นะครับ อ่านว่า decimation นะครับ มันจะเป็นหน้าตายิงๆแบบนี้แหละนะครับ งั้นเราไปดูกันเลยว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะฮะ อันดับแรกนะครับก็ไปที่ score streak นะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะเลือกเนี่ยตัว Napalm Strike นะครับ แล้วก็มี Cruise Missile นะครับ ต่อด้วย War Machine นะครับ ก็ จะสามารถทำให้เก็บ Objective แรกนะครับ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่เราจำเป็นจะต้องมีนะครับ ก็คือตัว Score Streak นะครับ Aerial Score Streak ก็ยิ่งดีนะครับ ก็คือตอนนี้ที่เราเลือกมานะครับ ก็จะมี Napalm Strike นะครับ แล้วก็มี Cruise Missile นะครับสองตัวนี้นะครับจำเป็นจะต้องเราจำเป็นต้องฆ่าให้ได้เยอะนะครับ เก็บ point ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นแต้มเห็นไหมในการใช้งานนี่ตอนนี้เรายิงตัว Napalm Strike ไปแล้วนะครับ ตูม เห็นไหม เปรี้ยงนะครับ Objective 1 done ทันทีนะครับ เพราะว่าเราฆ่าทีเดียวเลย 5 ตัวรวดนะฮะ อันนี้ในส่วนของ War Machine นะครับ หยิบมาให้ดูเฉยๆนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ Objective 1 เราดันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่ตู้มแรกนะครับ เรียบหยิบจังหวะมันๆมาให้ดูนะฮะ สุดยอดนะฮะ เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราผ่านจังหวะมันๆแบบเมื่อกี้มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ reward นะครับของตัว mission ที่ 1 นะครับ นั่นก็คือ calling card นะครับ decimation นะครับ เป็นรูปแบบยิงๆเท่ๆแบบนี้นะฮะ ครับ ต่อจากนี้เราจะไปดู mission ที่ 2 กัน นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรา objective แรกเสร็จไปแล้วนะครับ อันที่ 2 นะครับ พอเราปลดล็อกอันที่ 2 น่าจะได้ skin นะครับ ที่ชื่อว่า Manta Ray นะครับ ของ Jackal นะครับ มันจะเป็นสี Blue Ocean นะครับ ก็จะเป็นสีสะท้อนแสงนะครับ เหมือนกัน นะครับ เงื่อนไขก็คือให้ค่านะครับ คู่ต่อสู้ at point blank range แปลว่าต้องระยะประชิดมากๆนะครับ with pistol หรือก็คือปืนพกนะครับ 1 ครั้ง นะครับ คือคุณต้องเอาปืนพกวิ่งไปจ่อหลังมันนะแล้วค่อยยิงนะครับ พูดถึงปืนพกนะครับ สิ่งที่คุณต้องเตรียมแน่นอนแหละครับ ปืนพกนะครับ แต่ส่วนผมเนี่ยเตรียมไปทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันนะครับ โดยใช้ wild card ที่เรียกว่า Law Breaker นะครับ ตัวนี้นะครับทำให้คุณสามารถถือปืนพกได้ทั้งหมด 2 ชุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็น customize ที่ผมเตรียมไป นะครับ เพราะเราจำเป็นต้องใช้ปืนพกในการผ่าน mission นี้ นะครับ ซึ่งกระสุนเราก็มีจำกัดนะครับ ยังไงเราไปดูกันเลย นะครับ ในจังหวะแบบนี้เนี่ยคุณก็ต้องบู๊แล้วแหละนะฮะ ก็ถือปืนพกเนี่ยวิ่งดาหน้าเข้าไปเลยนะครับ เรามีหน้าที่ทำ mission ให้สำเร็จอย่างเดียวนะครับ ก็เอาตัวรอดเป็นพอนะฮะ ระเบิดเป็นระเบิดนะครับ นี่จังหวะนี้เนี่ยโอ้โหนี่ รัวเข้าไปเลยนะใน Objective 2 นะครับ เรียบร้อยนะครับ Point Blank เห็นไหมมันจะมีตัว key ที่เขียนว่า Point Blank ขึ้นมาด้วยนะครับ นี่แล้วก็โซยกันต่อไปนะ แล้วก็ตายอย่างสมเกียรตินะฮะ Point Blank นะครับ ตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Objective 2 นะครับ หลังจากที่คุณนะครับเพิ่งผ่านนะครับ Mission 2 มานะครับ คุณจะได้ Reward นะครับ เป็น skin นะครับของ Jackal นะครับ เป็น Ultra Skin Manta Ray นะครับ จะเป็นสี Blue Ocean สวยงามนะครับ วัตถุประสงค์ของการใส่ skin แบบนี้นะครับ เพื่อให้ศัตรูนะครับเห็นเราได้อย่างแม่นยำนะครับ จะได้เล็งยิงเราที่หัวได้ โดยที่ไม่พลาดนะฮะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อศัตรูมากนะครับ แต่ว่ามันเป็น skin ที่สวยนะ เพราะงั้นแล้วก็เพื่อนๆควรจะหามาใช้ไว้นะครับ โอเค หลังจากนี้เราจะไปดูนะครับ mission ต่อไปกันเลย นะครับ นี่ นะครับ mission ต่อไปนะครับ เราจะได้reward นะครับ เป็นอัลบั้มที่เรียกว่า Apex Spirit นะครับ เป็นรูปเสือดำแบบนี้นะครับ ส่วนเงื่อนไขนะครับก็คือ get 5 kill with weapon score streak นะครับ หรือ while using stopping power round นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมใช้ตัว weapon score streak นะครับ ก็คือใช้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเราใช้อะไรกันบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องเก็บ score streak เหมือนเดิมนะครับ ก็คือต้องฆ่าไปก่อนนะครับ เอาแต้มนะครับ เพื่อที่จะใช้ score streak นะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ โดยที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ใช้แค่ตัว Death Machine นะครับ อย่างเดียวนะครับ ยิงปรูดเดียวนะครับ ฆ่าไปเลย 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะฮะจังหวะนี้ปรูดไปแล้วนะฮะ ไหนมีจังหวะไหนอีกข้ามนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับปรูดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ Objective 3 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ Objective 3 ไม่มีอะไรเยอะนะฮะ ก็ยิงปรูดไปเฉยๆนะครับ หลังจากที่เรายิงปรูดไปเมื่อกี้นะครับ เราก็จะปลดล็อกนะครับ Objective Level 3 นะครับ ก็สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือ Emblem นะครับ เสือดาวนะครับ ที่ชื่อว่า Apex นะครับ Apex Emblem นะครับ ต่อมาเลยนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของตัว skin สุดท้าย นะครับเดี๋ยวให้ดู Apex Emblem ก่อน นี่นะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรูปเสือดาวนะครับ สวยงาม มันจะอยู่ในช่วงของตัว Identity นะครับ แล้วก็มา Emblem นะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็ปลดล็อกมาแล้ว New นะครับ Apex Spirit นะครับ ต่อมาเราจะมาถึงตัว Final Destination นะครับ เราจะมาดู skin นะครับ สุดท้ายนะครับของเจ้า Jackal Operator นะครับ หรือก็คือ skin ที่มีชื่อว่า Copperite นะครับ วิธีการปลดล็อกของมันนะครับ ก็คือทุกคนน่าจะชอบนะครับ get 5 kill without dying นะครับ ฆ่า 5 ตัวโดยที่เราไม่ตายนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำได้ไหมนะครับ ซึ่งทุกคนต้องทำได้แหละนะครับ มาถึงขั้นนี้ละไออันก่อนหน้านี้ยากกว่านี้เยอะเลยนะครับ ก็จะสีประมาณนี้มานะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับของ mission ที่ 4 นะครับ เราก็มาดูจังหวะเต็มๆมันๆกันนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นราวที่ 2 นะครับ ถือกระบองนะฮะ เราทักทายเพื่อนไปแล้วนะครับ อย่างสุภาพเรียบร้อยนะฮะ น่ารักน่าชังนะครับ ทีนี้เราจะมาเก็บ Objective 4 ด้วยกันนะครับ ก็คือการฆ่า 5 ตัวโดยที่เราไม่ตายนะครับ ปรูดนะครับ ก็การที่เราใช้ปืนนะครับ MG82 นี้ก็ถือว่ารวดเร็วนะครับ ทันใจนะครับ ยิงปรูดปราดปรูดปราดนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ นะครับ ปล่อยเพื่อนๆเราไปบู๊ เราแถว 2 ไปนะครับ จังหวะนี้ตกใจนะฮะ ทำใจแล้วว่าตายแน่นอนนะฮะ แต่ไม่ตายเห็นไหมได้ Red Objective นะครับที่ 4 นะฮะ ก็ปลดล็อก skin ทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แถมได้ camo นะครับเลเวลปืน up อีกนะครับ ก็ครบครันนะฮะ โทรศัพท์หาเพื่อนเลยแม่ คุ้มละถึงเวลากลับบ้าน เอาละครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราผ่านวีรกรรมสุดโหดนะครับจนมาถึงตอนสุดท้ายนี้เราได้รางวัลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Ultra Skin นะครับของ Jackal เป็น Copperite นะครับ แล้วก็ยังมี Manta Ray เอามาสลับเปลี่ยนกันเล่นได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มเวลามากๆนะครับ ผมว่าเป็น skin ที่น่าเก็บ ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็สีสันสวยงาม นะครับ แล้วก็อธิบายว่าเราผ่านศึกชุลมุนวุ่นวายมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโดยรวมนะครับของเจ้า skin สีทองนี้ นะครับ เพื่อนๆก็ไปตามเก็บกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Call of Duty กันต่อแน่นอนนะครับ ในคลิปหน้าๆยังไงผมฝากดูด้วยเลยแล้วกันนะครับ นี่ นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน